Hi everybody สวัสดีนักเรียนทุกคน ขอโทษที่คลิปมาล่าช้านิดนึง ช่วงนี้ก็งานครูก็เฟื่องฟูเหลือเกินนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่ให้คลิปเรามันยาวเหมือนรอบที่แล้วนะ วันนี้ครูกิฟก็จะทำการเข้าเรื่องให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มต้นจากการเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันก่อน ที่ครูน่าถ้าครูจำไม่ผิดวันนั้น ครูน่าจะบอกว่าให้เราแก้ใช่ไหมของใครที่ผิดข้อไหนหาเขียนแก้มานะ <coughs> โอเค มาเรามาเริ่มเฉลยกันก่อนเลย ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ค่ะ ให้เราเติมตัว verb to be verb to be ที่อยู่ในรูปของ present simple tense จะมี 3 ตัว คือ is am แล้วก็ are ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ค่ะ His name จุดจุด beam ข้อนี้นะคะให้เราเติม is is ลงไปค่ะ เป็น his name is Beam โอเค ใครที่พอมองเห็นนะครูกิฟก็จะพิมพ์คำตอบลงไปในช่องนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 you จุดจุด in fourth grade แน่นอนค่ะ ข้อนี้ตอบ are A R E R น่าจะถูกกันเยอะนะ ถ้าจะไม่ผิด ข้อที่ 3 ค่ะ they จุดจุดจุด small rabbit they ค่ะ ใช้คู่กับ are แน่นอน <coughs> ข้อที่ 4 ค่ะ this จุดจุดจุด Japanese car this แปลว่านี้ใช้กับของอย่างเดียวนะจ๊ะเพอก็จะเป็น this is Japanese car นี่คือรถญี่ปุ่น อย่างที่บอกนะ this นี้ของอย่างเดียว ส่วน these แปลว่าเหล่านี้ของหลายอย่าง these spell T H E S E นะคะ ถ้าเป็น this เราจะใช้ is แต่ถ้าเป็น these เหล่านี้เราจะใช้ are ต่อไป number five ข้อที่ 5 those เหล่านั้น อันนี้ผิดกันเต็มเลยเติม is กันมาทุกคนเลย จริงๆมันจะต้องเป็น are ค่ะ เพราะว่าแปลว่าเหล่านั้น ถ้ามันเป็นนั้นเฉยๆก็คือ that ถ้าเป็น that ถึงค่อยใส่ is แต่พอดีนี่เป็น those ไง มันก็เลยต้องเป็น are those are English books นะคะ ก็คือเหล่านั้นคือหนังสือภาษาอังกฤษ เติม s หลัง book ให้ครูด้วยสิ เหมือนโจทย์ครูจะลืมใส่ s นะ ครูคาดว่าทุกคนต้องแก้ข้อนี้อยู่แล้วอะ อย่าลืมใส่ s หลัง books ให้ครูด้วย ต่อไปข้อที่ 6 ถึง 8 นำกริยาที่กำหนดในวงเล็บมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง Number 6 ข้อที่ 6 เฟิร์นในวงเล็บคือ play football every day ค่ะ play ก็จะเป็น play เฟิร์นคนเดียว play เติม s focus Number 7 ค่ะ focus focus watch cartoon every Monday Focus ดูการ์ตูนทุกวันจันทร์ watch แน่นอนค่ะ เปลี่ยนเป็น watches ลงท้ายด้วยเสียงชอ ช้าง เราจะไม่เป็น watch มันออกเสียงยาก watch อย่างเงี้ยมันยาก เพราะงั้นเราทำเป็น watches เติม es เข้าไป ต่อไป number 8 Nut and Gone Nut and Gone go to England every year อือฮึ Nut and Gone สองคน go เฉยๆค่ะ go go แค่นี้เสร็จเรียบร้อย 8 ข้อนะ เดี๋ยวใครผิดข้อไหนก็เขียนเลขข้อนั้นที่ผิดอย่างสมมติผิดข้อ 5 เขียนมาเลยข้อ 5 มันไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่นะ ผิดข้อไหนเอาเลขข้อตามนั้น ขึ้นมา 5 Those are English books แบบนี้ หรือใครผิดข้อ 5 กับข้อ 7 ก็ โอ้ยเสียงไปแล้วจ้า <coughs> Hello โอเค ข้อ 5 กับข้อ 7 ก็บรรทัดแรกเป็น Those are English books ขึ้นใหม่ก็เป็นข้อ 7 Focus watches cartoon every Monday อะไรอย่างเงี้ย คงเลขข้อไว้นะ ไม่ต้องไปนับใหม่นะคะ วันนี้ลิ้นครูดูพันๆกัน แล้วเสียงครูก็ไปไหนหายเลยเออ แย่จุง <coughs> บางทีอาจจะต้องการการดื่มน้ำมาต่อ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 ไป เราจะทำประโยคให้เป็นประโยคคำถาม เอ้ยวันนั้นเขาเรียนกันครบไหมเนาะต้องอธิบายซ้ำไหมนะทำประโยคให้เป็นประโยคคำถามขยายให้นิดนึง โอเค <coughs> อ่ะทวนให้แบบสั้นๆ แล้วก็กระชับนิดหนึ่งนะคะ การทำประโยคให้เป็นประโยคคำถามใน present simple tense นั้น so easy ง่ายมากเลยนะจ๊ะ ถ้าประโยคนั้นมี verb to be เช่น Beam is a handsome man Beam เป็นหนุ่มหล่อ ก็เราก็แค่เอา is มาสลับกับประธานย้าย is ขึ้นมาจาก Beam is a handsome man เป็น is Beam a handsome man แค่นี้เองนะ โอเค เดี๋ยวจะลืมจดๆก่อนนะ เดี๋ยวเขายกตัวอย่างแล้วกันเนาะ <coughs> มา ข้อหนึ่ง เอา slate พร้อม ดินสอพร้อมสามสี่มี request มาว่า อ่านช้าลงหน่อย จดไม่ทันฮะครูเราก็จะอ่านช้าลงนิดหนึ่งนะจ๊ะ อย่าเพิ่งหลับแล้วกันนะบอกก่อน โอเค number one capital B เบอร์เบอร์นะ E A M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  มอม้า เสร็จแล้ววรรคหนึ่งช่องค่ะ I S วรรคหนึ่งช่องค่ะ A A ตัวเดียวอะนั่นแหละ ได้ Beam is a แล้วนะ วรรคหนึ่งช่อง H A N N D hand ที่แปลว่ามือนั่นแหละเจ้า เสร็จแล้วไม่ต้องวรรคนะ เราจะใส่คำว่า some ลงไป ติดกันเด้อ S สอเสือ O M M E คำนี้อ่านว่า handsome แปลว่าหล่อเหลา มันก็คือ hand มือ แล้วก็ไปรวมกับคำว่า some อ่ะ S O M E อ่ะ มันไม่ได้แปลว่าบางมือ แต่มันแปลว่าหล่อ ไม่ต้องแปลบางมือนะ some แปลว่าบ้าง hand แปลว่ามือ hand some ไม่ได้แปลว่ามือบ้าง แต่แปลว่าหล่อ <coughs> วรรคหนึ่งช่องจ้า M M A N N แล้วก็ full stop ประโยคนี้คือ Beam is a handsome man Beam เป็นหนุ่มหล่อ ข้อสอง capital Y O U อ่านว่า U วรรคหนึ่งช่อง A R E อ่านว่า R วรรคหนึ่งช่องค่ะ I N N อ่านว่า in วรรคหนึ่งช่องค่ะ F O U R T H อีกรอบนะ F F O U R T H fourth ที่แปลว่าที่สี่ลำดับที่สี่วรรคหนึ่งช่องค่ะ G R A D E full stop อ่านว่า grade You are in fourth grade แปลว่า คุณอยู่ในชั้นป .4 Fourth th มันจะแบบต้องเสียง th อะมันจะต้องแบบ ลาบเล้นออกมานิดหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบ fourth เราลองแลบลิ้นเนี่ยแล้วก็เอาฟันงับไว้หน่อยนึง แล้วก็ออกเสียงออกมา Fourth grade เออนั่นแหละพยายามหน่อยนะ อย่าให้น้ำลายกระเด็นเยอะช่วงนี้โควิด ถ้าจะกระเด็นก็อาจต้องหันหน้าไปทางอื่นนิดนึง ปิดแมสออกเสียง fourth อะไรเงี้ย ต่อมาจ้า ข้อที่สาม capital T H E Y อ่านว่า they วรรคหนึ่งช่องค่ะ A R E อ่านว่า R วรรคหนึ่งช่อง S M M A double L อีกรอบนะ S M M A double L อ่านว่า small small แปลว่าเล็กๆ เพลงไม่มันเลย โอเค วรรคหนึ่งช่องค่ะ R A double B เบื่อเบื่อ B สองตัว I แล้วก็ T เถอะเถอะเถอะแล้วก็ S full stop ล่ะ They are small rabbits พวกนั้นคือกระต่ายตัวน้อย Number four ข้อที่สี่ capital <laughs> T H I S นี่ก็มันเกิน T H I S เสร็จแล้ววรรคหนึ่งช่อง I S is วรรคหนึ่งช่องค่ะ capital J A P P P A N N E S สอเสือ แล้วก็ E Japanese วรรคหนึ่งช่องค่ะ C A R แล้วก็ full stop This is Japanese car นี่คือรถญี่ปุ่น จดทันไหมเนาะทันอยู่เนาะ ต่อไป number five capital T H O S E วรรคหนึ่งช่อง A R E อ่านว่า R วรรคหนึ่งช่อง capital E N N G กอไก่อะนะ แล้วก็ L L I S H English เดินเดินเดินวรรคหนึ่งช่อง B double O K S แล้วก็ full stop อยากจะบอกเวลาว่าตอนเนี้ยที่ครูนั่งอัดอยู่ 23:00 น. แถวบ้านก็คือ5 ทุ่มตรงแล้วเด็กๆ มันคือ5 ทุ่มวันศุกร์นะ ที่ครูกำลังนั่งอ่านให้ฟังอยู่ โอเค อ่ะตอบเอ้ยเมื่อกี้ข้ออะไรอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้ข้อ6ใช่ป่ะ Fern plays football every day ใช่ป่ะ โอเคต่อมา ใช่เปล่าอ่ะเมื่อกี้ข้อ6วะข้อ6เนาะ เอ้ยเอ้ย ถ้าครูลืมเฟิร์น play football every day ไปเมื่อกี้เอ้ยอยู่ดีครูก็ลืมอ่ะ ถ้าเกิดว่าครูลืมก็พิมพ์มาบอกเดี๋ยวครูจะอ่านให้ใหม่นะ เป็นครูเป็นข้อ7เลยนะ โฟกัสเลยนะ โอเค ข้อ7ค่ะ Focus watches cartoon every Monday ข้อ7 spell นะคะ capital F O C U S focus space เข้าวรรคหนึ่งช่องอะนะ W A T C H E S focus watches วรรคหนึ่งช่อง C A R T double O N the cartoon วรรคหนึ่งช่อง E V E R Y every อีกรอบนะ E V E R Y วรรคหนึ่งช่องค่ะ capital M M O N N D A Y full stop Monday ต่อไป Monday แล้วก็ full stop ไปนะ พูดไปยังที่มันดึกไปอ่ะครูว่าครูมึน ต่อไป <laughs> ข้อที่8ค่ะ capital N N U T nut space วรรคหนึ่งช่องนะ A N N แล้วก็ D dog nut and แล้วนะ ต่อไปวรรคหนึ่งช่องค่ะ K O R N nut and corn วรรคหนึ่งช่อง G O go แปลว่าไป เสร็จแล้ววรรคหนึ่งช่อง T O to วรรคหนึ่งช่อง capital E N G L A N D England ประเทศอังกฤษนะคะวรรคหนึ่งช่อง E V E R Y every วรรคหนึ่งช่อง Y E A R full stop year Nat and Gone go to England every year นัทกับกรไปอังกฤษทุกปีเลยต่อไปข้อ 9 ข้อ 10 อีก 2 ข้อ เย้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 ทุกคนคลิปเราเริ่มยาวแล้ว ต่อไปข้อ 9 capital N E S T เถอะนะ L E Nestle อีกรอบนะ capital N E S เสือ T แล้วก็ L แล้วก็ E วรรคหนึ่งช่อง U S E S use เติม S นะจ๊ะ แปลว่าใช้อ่ะต่อมา S M M A R T smart แล้วก็ P ติดกันนะลูก P เผลอๆนะ แล้วก็ H O N E smart phone วรรคหนึ่งช่อง E V E R Y every ติดกันนะ D A Y every day แล้วก็ full stop ต่อไป number 10 ข้อ 10 ค่ะ capital P P P L E N G เพลงวรรคหนึ่งช่องค่ะ S I N G แล้ว S เพลง sings วรรคหนึ่งช่อง R วรรคหนึ่งช่อง S O N นะเนอะแล้วก็ G เพลง sings a song วรรคหนึ่งช่อง E V E R Y every วรรคหนึ่งช่องแอร์ร้อนจัง N นะเนอะ I G H T night full stop เย้10ข้อแล้ว โอเค เดี๋ยวครูกิฟขอดูเวลาแป๊บคลิปนี้เราใช้เวลาไปแล้ว กี่นาทีกันนะ โอ้ย22นาที เดี๋ยวค่อยมาอธิบายวิธีการทำเป็นประโยคคำถามคลิปหน้ามันยาวเกินไปแล้ว โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวจะโพสคลิปนี้แล้วก็จะไปอัดคลิปต่อไปต่อกันนี่แหละ โอเคนะ see you คลิปต่อไปนะจ๊ะ